นี่แฮม
เอาเล่นกันดิ
สดๆเลยนะเนี่ย แล้วก็นี่แครอทเพื่อสุขภาพ นี่ต่อไปซูชิไม่เอาไม่เอาแล้ว ก็รู้นี่พี่ไม่ชอบอืม
จีเดี๋ยวขนมพัง
ขนมพี่พังเลยนะซูชิไม่ได้เป็น
อาชีให้พี่เลี้ยงให้ใหม่ดิ เอาเอามาใหม่ถาดอะอาชีเอา
แต่พี่จะทำนี่โดนที่
อ่ะอะไรคะดูตีอาชีกินเร็วตีไหม
ไอ้เหรอ แม่บ้าแม่บ้า
เดี๋ยวคุณแม่มือเปื้อนแป๊บนึงคุณป้าฉีกให้
ไม่
อืมมามาคุณแม่ป้อนเองมา
ไม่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 กับบ้า
คุณป้าซื้อนะ
แม่บ้า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ให้คุณแม่ฉีกให้อ่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ฉีกให้มันดิ เนี่ยฉีกไว้แล้ว เนี่ยริมริมน่ะ
อะไร
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
อาชี้ไม่เอาครับ ไม่ใช่เท้าลูก
นะ
ไม่.